สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบันดันกีฬาฟุตบอลเหมือนเช่นเคยครับวันนี้เสาร์ที่10กันยายนปกติ เราก็นะ คงจะมานั่งแบบ นั่งเชียร์ฟุตบอลทีมที่เรารักกันแล้ว แต่บังเอิญว่านะครับมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้น เราก็ต้องหลีกทางให้นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับราชวงศ์อังกฤษนะครับได้สูญเสีย สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ไปนะครับ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้เลื่อนทุกคู่นะครับ แต่ว่าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ผมเห็นแวบๆนะครับก็คือเกมแมนยูกับเชอริฟใช่ไหม น่าจะแข่งเหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าเล่นที่บ้านเชอริฟหรือเล่นที่บ้านแมนยูถ้าเล่นนอกบ้านมันก็ไม่เท่าไหร่คือไปเยือนนะครับแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ย กับ เชลซีเนี่ยนะครับคือนัดแรกออกไปเยือนแล้วก็ต้อง รวมถึงแมนซิตี้ด้วยใช่ไหมครับ คือนัดแรกออกไปเยือนนะครับแล้วนัด2ต้องกลับมาเล่นในบ้านเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนแต่ก็ยังไม่เห็นข้อมูลที่ชัดเจนว่าเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์จะเลื่อนหรือเปล่า นะครับก็รู้สึกจะมีการแต่งตั้งนะตาม งานพระราชพิธีนะครับแต่งตั้ง กษัตริย์องค์ใหม่นะครับของราชวงศ์อังกฤษก็น่าจะเป็น เจ้าฟ้าชายชาลส์ก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนตามลำดับ นะครับ ทีนี้คลิปนี้มาแบบไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวก็จะไปละไม่มีอะไรพูดเยอะ นั่งดูข่าวก็มีแต่โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กัน หา คือพยายามที่จะหาให้ได้ว่าทำไมลิเวอร์พูลมันผลงานห่วย นะครับทำไมมันกากได้ขนาดนี้ ทำไมจากเป็ดน้ำแดงมันถึงกลายเป็นแค่ เป็ดย่างกลางทุ่งนาเป็ดอาบเกลือ <laughs> จากเป็ดปักกิ่งทำไมกลายเป็ดอาบเกลือเป็ดอบเกลืออะไรเงี้ย เมื่อทีมผลงานห่วยนะครับ พรีเมียร์ลีกก็ดันมาเลื่อนอีก ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีอะไรจะพูด ก็นั่งอ่านข่าวไปเรื่อยอ่านข่าวฟุตบอล ข่าวเกต้าก็ตามเอาที่มันสบายใจ แล้วก็ทีมชาติบราซิลจะอุ่นเครื่อง นะครับก็มีการเรียกตัวอลิซอนฟาบินโญฟิมิโนไป ซึ่งฟิมิโนเนี่ยไม่ได้เล่นทีมชาติบราซิลมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะน่าจะเกือบปีแล้ว ก็ไม่มีอะไรพูดมากครับก็เท่านั้นแหละ <laughs> ฟันธงใส่ตะกอ ก็ไม่อยากฟัน ทีมเชียร์ผลงานไม่ดีขี้เกียจพูดขี้เกียจไปวิเคราะห์ที่ ลีกอื่นก็ไม่อยากไปวิเคราะห์บุนเดสลีกาก็ทีมเชียร์ก็แพ้อีก แบเดอร์เบรเมนเล่นไปคู่แรกมั้งแพ้ไปแล้ว <laughs> ก็ไม่วิเคราะห์ดีกว่าเฉยๆดีกว่ารอลิเวอร์พูลกลับมา เพราะนั้นตามหัวข้อที่ผมขึ้นแล้วแหละนะเมื่อทีมเชียร์ผมมันผลงานห่วย นะครับบวกกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เลื่อน ก็เลยมีเรื่องอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า ไม่ต้องห่วง นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงลิเวอร์พูลไม่ต้องห่วงสโมสรลิเวอร์พูล เพราะผมเชื่อว่ายังไงลิเวอร์พูลปีนี้ ได้ไปฟุตบอลยุโรปแน่นอน <laughs> นะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลได้ไปฟุตบอลยุโรปแน่นอน ส่วนจะไปทั่วไหนก็แล้วแต่ ยูโรป้าก็ได้ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ได้ ไม่ซีเรียส เพราะผลงานแบบนี้สภาพทีมแบบนี้ทัศนคติแบบนี้แรงกระตุ้นแบบนี้ แค่ได้ไปทั่วยุโรปผมว่าถ้วยไหนก็ไปเหอะ อย่าไปเรื่องมาก มีเงินรางวัลเหมือนกัน ถ้าชนะได้แชมป์มามันก็มีเกียรติประวัติเหมือนกัน นะแฟนบอลชาวไทยก็ไม่ต้องกัดกันไม่ต้องทะเลาะกัน เราก็เป็นแค่แฟนบอลน่ะคุณก็เชียร์ทีมคุณไปผมก็เชียร์ทีมผมไป เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเป็ดเป็ดยังมีคุณค่า ยังทำให้ท่านอิ่มได้ยังทำเมนูต่างๆได้กุ้งอะไรนะต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา <laughs> อ้าวไปแล้วแค่นี้แหละไม่มีอะไรพูดสั้นๆนะ บ๊ายบายนึกอะไรได้เดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่ขอบคุณทั้ง 2-3 ท่านที่เข้ามาดูว่ามึงนั่งโม้อะไร <laughs> นะพี่เอซาวพี่อลงกฎพี่อมาดเนี่ยประมาณนี้แหละนะบ๊ายบาย ไปละ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนี่ยลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไป นะรักกัน จุ๊บจุ๊บ <laughs>